อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้ พาเบิงให้เบิงหน้าคือเก่าครับผมมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นหน้าอีกหน้าหน้าอีกหน้าธงหนึ่งครับผม หน้าธงนี้เป็นธงข้าวเจ้าครับผมมื้อนี้พาย่างรอเบิงนะครับเนาะ นี่ครับ ห่วงเขากำลังอั่นอ่ากลมลงมาครับผมกำลังกลมลงมานะครับเนาะห่วงเขา เอ้ครับ เขียวๆครับผม ห่วงเขา ผลผลิตปีนี้เอ่อผมว่าอั่น ไคกว่าสองปีที่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าปีนี้ฝนฝนดีครับปีนี้ ฝนดีอั่น อ่า เราเลยได้ได้ข้าว ได้ข้าวพอประมาณนะครับเนาะได้ข้าวพอประมาณ นี่ครับเป็นบรรยากาศนำกันนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยนะครับเนาะ สองปีที่แล้วครับสองปีที่แล้วมันแล้งคักนะครับเนาะมันก็ อ่า มันก็บ่ค่อยได้ครับบ่ค่อยได้แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้ เบิ่งปีนี้แล้วอั่น ผมว่ามันสิไคกว่าสองปีที่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วง ประมาณสี่โมงครับ สี่โมงเช้าครับสี่โมงเช้านะครับ ดีครับ โอเคครับผมโอเค เข้าปีนี้ถือว่าโอเคครับผม มันก็สิรกแหน่จักหน่อยนะครับเนาะข้างกันแท้บ่ บ่ได้ตัดหญ้าครับผม ปล่อยเลยนะครับเนาะ ว่าหั้นตัดไปอั่นน้ำมันแพงครับผม <laughs> น้ำมันแพงก็เลยตัดอั่น เอ่อตัดผู้เดียวหกไร่คงสิบ่เบิดนะครับเนาะคงสิเบิดหลายอั่น อ่าคงสิเบิดหลายบาทนำเนาะเฉพาะค่าน้ำมันนะครับ ก็เลยอั่นปล่อยเลยครับ อ่าไอ้ตัวนี้ <laughs> มาหยังนี่มาหยังนี่โอ้อันนี้ก็ตามมานะครับเนาะนี่ตามมา ผมมาหน้ายามใดแล้วนะอันอันนี้เป็นหมาพ่อใหญ่ครับผม มายามใดก็มานำครับผม มาตามนำมาเบิ่งหน้านำครับ <laughs> น้ำก็ยังน้ำก็ยังมีอยู่ครับน้ำ ปีที่แล้วบ่มีจั่งซี้เด้ครับ ปีที่แล้ว ปีนี้มันมีน้ำอยู่ครับแต่น้ำน้ำยังขังอยู่นะครับ แต่ว่าก็ รกจักหน่อยครับผม นี่ครับมันเป็นเป็นทางให้ให้ลุมครับผมให้ ให้ลุมนะครับเนาะ น้ำลงมามันก็สิอั่นอ่าปีไก่มันก็สิมีแต่ให้ให้นี่นะครับนะให้ให้ข้างล่างหมู่นะครับเนาะมันไหลมันข่อย มันข่อยมันก็น้ำมันก็ขังอยู่ตรงนี้ ปีที่แล้วได้ได้แต่ให้นี่ครับผม ปีที่แล้วได้แต่ให้นี่สองให้นี่ครับให้อั่น อ่าต้นต้นม่วงนั่นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ล่มอยู่ครับเขาก็ล่มอยู่เพราะว่ามัน อ่ามันถูกฝนครับผมมันถูกฝนมื้อนั้นเขามันก็ล่มเลยนะครับเนาะ ทั้งฝนทั้งลมมื้อนั้น <laughs> ไปครับพี่น้องพาเลาะยางเบิ่งนำกันครับผม เบิ่งแต่ห่วงเขานะครับผม นี่ครับห่วงเขา สวยๆครับผม ครับปีนี้ก็ ผลผลิตโอเคครับผม บ่คือสองปีก่อนนะครับเนาะ สองปีก่อนนี่บ่ได้ผลครับผมมามาปีนี้ได้ผลอยู่นะครับเนาะ ได้ผลเกินคาดครับผม ผลเกินคาดนะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็ เบิ่งแล้วก็ชื่นใจแล้วเนาะเบิ่งแล้วก็ชื่นใจ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ อ่าไว้แค่นี้ก่อนนะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ